อันนี้กรีด กรีดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ประมาณ สามโมงสี่โมงเย็นนะครับ ก็ ถึงตอนนี้ประมาณหกโมงเช้านะครับ หกโมงเช้ามาหยอดกรด เต็มถ้วยถ้วยสองกิโลนะครับ ยังไม่หยุดไหล อันนี้เป็นยางพันหกร้อยนะครับ ที่บ่าวโรจน์ปลูกอยู่ ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าหกร้อยไหลไม่ดี แต่จริงๆแล้วหกร้อยก็ไหลได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือทนต่อโรคด้วย บ่าวโรจน์ยืนยันได้เลยนะครับ ไม่ไม่ต้องเอาอย่างอื่นมาพูด เพราะว่า สังเกตได้ไงว่า เวลา ยางตุยนึ่งหรือยางเป็นอะไรต่างๆเนี่ย ของบ่าวโรจน์จะน้อยมากนะครับ วันนี้มาหยอดกรดนะครับ